สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้แอนจะมาแนะนำวิธีการส่ง SMS จากเว็บไซต์ของบริษัทของเราเพื่อส่งเข้าโทรศัพท์มือถือครั้งละมากๆนะคะ จะเรียกว่าเป็นการส่ง SMS Broadcast นะคะ เริ่มต้นก็คือเราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของบริษัทเรานะคะ เป็น www.promotech.co.th แล้วก็จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบนะคะ มันก็จะพามาหน้าล็อกอิน เราก็ใส่ชื่อ username password ของเรานะคะ พอล็อกอินเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นหน้า dashboard อันนี้ก็คือจะโชว์ว่าแต่ละวันนี้คือเราส่งอะไรไปบ้างนะคะ ว่าจำนวนเท่าไหร่จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเลือก ดู Account ของแต่ละ Account ได้นะคะ แล้วก็ใส่ช่วงวันเวลา แต่เรามาดูเมนูการส่งข้อความเลยแล้วกันนะคะ เราคลิกมาที่ Communication นะคะ แล้วก็จากนั้นคลิกที่คำว่า New การส่งจะมีอยู่แบบ Quick Send มี Broadcast แล้วก็ Broadcast by Template นะคะ อันแรกเรามาลองส่งแบบ Quick Send ก่อนนะคะ Quick Send ก็คือจะสามารถส่งได้ครั้งละ ไม่เกิน 1,000 ตัวอักษรนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์มือถือ อันนี้ลองใส่ดูนะคะ จะใส่เป็นเลข 0 นำหน้าหรือว่าเป็น 66 รหัสประเทศนำหน้าก็ได้นะคะ แอนลอง test ดูสัก 2 เบอร์นะคะ แล้วก็ช่อง from อันนี้คือให้เลือกชื่อผู้ส่งนะคะ ถ้าเราต้องการให้ตรงหัวข้อความเราขึ้นเป็นชื่ออะไรเราก็เลือกเป็นชื่อนั้นนะคะ แอนเลือกเป็นชื่อ Promotech นะคะ แล้วก็ตรงช่อง Content ที่มีดอกจันสีแดงๆนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการส่ง ให้ผู้รับนะคะ ถ้าเราต้องการตรวจสอบข้อความของเราว่าเวลาโชว์ในโทรศัพท์มือถือมันจะขึ้นเป็นยังไงบ้าง เราคลิกที่ Preview นะคะ อันนี้ก็คือแต่ละเครื่องหน้าจอความแคบความกว้างมันจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการเรียงตัวอักษรจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีอาจจะตัดสั้นลงหรือว่ายาวนะคะ ถ้าเรา ตรวจสอบเรียบร้อยข้อความที่เราส่งถูกต้องเราก็คลิกมาที่ Analyze ได้เลยนะคะ ก็คือวิเคราะห์ข้อความ แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นระบบก็จะประมวลผลให้นะคะว่า มีเบอร์ทั้งหมด 2 เบอร์ เบอร์ที่ต่างกันอยู่ 2 เบอร์นะคะ เบอร์ซ้ำไม่มี เบอร์แบ็คลิสต์ไม่มี เบอร์ที่ผิดไม่มีนะคะ แล้วก็จำนวนตัวอักษร 15 ตัวอักษร ถ้าทุกอย่างถูกต้องเราคลิก Confirm นะคะ แล้วก็คลิกโอเค แค่นี้ Message หรือตัวข้อความก็จะส่งเข้าโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยค่ะ ได้รับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปเรามาดูการส่ง SMS แบบที่เป็นแนบไฟล์หลาย ๆ เบอร์นะคะ อันนี้มาที่เดิมนะคะ ก็คือคลิก New แล้วก็คลิกมาที่ Broadcast นะคะ ตรง Broadcast Name อันนี้ก็คือเราใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ เป็นชื่องานของเรานะคะ ตรงช่อง To อันนี้ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ อันนี้เราใส่เป็นไฟล์ Excel นะคะ แอนเตรียมไฟล์ Excel ไว้เรียบร้อยแล้วหน้าจอรกเหมือนกันนะคะ อันนี้คือไฟล์เบอร์โทรศัพท์ที่แอนเตรียมไว้นะคะ ก็คือหน้าใส่ 66 นำหน้านะคะ แล้วก็ตามตัดเลข0ออกนะคะ เลข0ตัวแรกในเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สร้างชื่อไฟล์ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ เป็นชื่อสั้นๆนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็ import ไฟล์ select ไฟล์ Anny test SMS นะคะ ตรงช่อง From แอนเลือกเป็น promotech นะคะ แล้วก็ช่อง Content ก็พิมพ์ข้อความ แล้วก็เราก็ตรวจสอบ Preview ดูเหมือนเดิมนะคะ หรือจะไม่ Preview ก็ได้ เราก็คลิก Analyze เลย มีทั้งหมด 5 เบอร์นะคะ ความยาวตัวอักษร 15 ตัวอักษร คลิก Confirm โอเค แค่นี้ Message ก็ส่งออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตรวจสอบข้อความที่เราส่งไป เราก็คลิกมาที่เมนู Report นะคะ จะเลือกเป็นสร้างรายงานก็ได้ หรือว่าถ้าต้องการตรวจสอบแบบเร่งด่วน เราคลิกมาที่คำว่า log ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือก Account เมื่อกี้ Anny ส่งจาก Account Promotech แล้วก็ตรงช่องอื่นๆไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกเป็นใส่ช่วงวันเวลาที่เราต้องการให้ Anny ลองเลือกเป็น last 48 hours แล้วก็คลิกไปที่ search ค้นหา มันก็จะขึ้นข้อความที่ Anny ส่งไปเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้ก็คือ ก็จะบอกว่าข้อความส่งไปเบอร์ไหน Account ไหน ชื่อผู้ส่งอะไรนะคะ อันนี้ส่งผ่านเรียบร้อยจะขึ้นเป็น deliver อันนี้นะคะ อันนี้ complete ก็คือส่งไปถึงเครือข่ายเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ข้อความตอบกลับนะคะ จากเครือข่ายว่าผู้รับได้รับหรือไม่ แต่ถ้าเป็นอันนี้สีเขียวๆเนี่ยคือได้รับเรียบร้อยนะคะ และถ้าต้องการสร้างรายงานนะคะ ก็เข้ามาที่เมนูรายงาน แล้วก็จากนั้นคลิกไปที่ Create นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลที่เราต้องการที่จะซอสออกมานะคะ Report Name อันอื่น Anny ก็ไม่ได้เลือกนะคะ Communication Account Promotech แล้วกัน Sender Name Promotech ช่วงวันเวลา เอา 6 ชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็คลิก Create เลยนะคะ จากนั้นคลิกโอเค Success มันก็จะพาเรากลับมาสู่ที่หน้าที่โชว์ว่ารายงานมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรารอให้ตรง pending นี้เปลี่ยนก่อนนะคะ หรือถ้ามันช้าก็ลอง refresh ดู ตรงนี้ อ๋อ รายงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองคลิกดาวน์โหลดรายงานออกมาดูนะคะ ไปไหนแล้ว กำลังเปิด รายงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ส่งไปเมื่อสักครู่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ไว้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ จะมี Contact us อยู่นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0968615187 ก็ได้ค่ะ ติดต่อ Anny ได้ตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ